งานร้อยมาลัยมาลัยซีกห้า วัสดุและอุปกรณ์ ใบมะยม แป้นรองมาลัย เข็มร้อยมาลัย วัสลิน กรรไกร การทำแป้นรองมาลัย ให้ฉีกใบตอง สองแผ่น ขนาดความกว้างอยู่ที่ สามเซนติเมตร หลังจากที่ฉีกใบตองได้แล้วจำนวนสองแผ่นให้นำมาทาบไขว้กัน จากนั้นให้พับ ทบกันวนไปเรื่อยๆ ตามภาพ พอพันมาได้สักระยะประมาณ สี่ถึงห้า รอบ ให้ใช้กรรไกรตัดชิ้นที่หนึ่งให้มีลักษณะปลายแหลม จากนั้นนำมาสอดเก็บเข้าไปตรงที่มันมีรูของใบตอง พอสอดเข้าไปแล้วให้ทำการดึงให้แน่น ใช้กรรไกรตัดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้เป็นแป้นรองมาลัย การตัดใบมะยม ให้นำใบมะยมมาเรียงให้เสมอกัน ประมาณ ห้าถึงหก ใบ จากนั้นใช้กรรไกรตัดส่วนโคนของใบมะยมออก แล้วใช้กรรไกรตัดขอบใบมะยม ให้มีลักษณะเป็นโค้งเหมือนกับเกือกม้า ให้ตามภาพ พอตัดแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้ การพับกลีบในการร้อย การพับกลีบในการร้อยมาลัยเราจะใช้วิธีการพับแบบจีบทบครึ่ง คือให้เราจับทบครึ่งของกลีบใบมะยม จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มืออีกฝั่งดันตลบกลับมา อีกด้านก็ทำเช่นเดียวกัน จะได้กลีบลักษณะตามคลิปวิดีโอ คือวิธีการพับจีบแบบทบครึ่ง ขั้นตอนการร้อยมาลัยซีกห้าหลัก ให้เราเสียบเข็มมาลัย กับแป้นรองมาลัย จากนั้นทำการพับกลีบมาลัยที่เราเรียนรู้ไปเมื่อข้างต้น คือการพับจีบทบครึ่ง กลีบที่หนึ่งพับเสร็จแล้ว ใช้เข็มร้อย ในการเสียบร้อยเราจะเสียบเข้ามาจากตรงโคนของกลีบมาลัยเข้ามาประมาณครึ่งเซน กลีบที่สองพับจีบทบครึ่งเหมือนกัน ก่อนจะเสียบในเข็มมาลัย ให้เราทำการวัดจากตัวกลีบแรกที่เราเสียบลงมา จากนั้นก็ใช้เข็มมาลัยเสียบลงมา ให้มีลักษณะตามภาพ ทำกลีบที่สาม กลีบที่สี่ และกลีบที่ห้า ในลักษณะเดียวกัน ให้เสียบลงมา ใส่เข็มไว้จำนวนห้ากลีบตามภาพ เพราะว่าชั้นแรกของการร้อยมาลัยซีกเราจะใช้ทั้งหมดห้ากลีบ จากนั้นให้ดึงกลีบที่หนึ่งลงมาวาง ตามด้วยกลีบที่สอง และกลีบที่สาม ส่วนกลีบที่สี่เราจะมาขึ้นในแถวที่สองโดยการวางจะวางสับวางกันกับแถวที่หนึ่ง ลักษณะตามภาพ จะได้ แบบนี้ พอชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็พับ พับจีบทบครึ่งเหมือนเดิม แล้วทำการร้อยในลักษณะเดียวกันกับขั้นตอนที่หนึ่ง พอครบห้ากลีบแล้ว ให้ทำการดึงกลีบที่หนึ่ง ลงมาให้ตรงกับแถวที่หนึ่ง ตามภาพ กลีบที่สองก็สับวางกับ ให้ตรงกับแถวที่หนึ่ง กลีบที่สามให้ตรงกับแถวที่หนึ่ง ส่วนกลีบที่สี่ก็ให้สับวางกันให้ตรงกับแถวที่สอง ลักษณะตามภาพ ร้อยลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบตามความยาวที่เราต้องการ